เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมคลิปนี้ต้องบอกว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะเขมรชื่อเสียงกระชอนอาเซียนเหลือเกินครับล่าสุดเวียดนามลุกฮือระอุเลิกคบทันทีพร้อมกับคอมเมนต์ออกมาบอกว่าเข้าใจไทยแล้วครับแตกหักถล่มฮุนเซนหงายหลังหงายท้องหงายไส้กันเลยทีเดียวแล้วที่มันพีคที่สุดเลยครับก็คือล่าสุดเนี่ยกัมพูชาออกมาดิ้นแรงหลังจากที่เวียดนามประจำการขีปนาวุธตัวใหม่ซึ่งมีรูปลักษณ์คล้ายกับหัวรบนิวเคลียร์ก็เลยทำให้ฮุนเซนนั้นวิตกกังวลเป็นอย่างมากและในคลิปนี้ครับเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยต้องรับฟังกันเลยก็คือคอมเมนต์จากแฟนเวียดนามที่ออกมาพูดถึงฮุนเซนหลังจากที่เหยียบเท้าก้าวเข้าสู่ประเทศเวียดนามครับกลายเป็นคอมเมนต์เนี่ยไปทิศทางเดียวกันหมดเลยคือเชื่อใจไม่ได้และก็ไม่น่าคบอย่างยิ่งกับผู้นำของกัมพูชาโอ้โหแต่ละเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในคลิปนี้ดูเดือดเผ็ดมันเผ็ดร้อนซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามกันได้เลยครับเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่สถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับแต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับระหว่างเวียดนามกับทางฝากฝั่งกัมพูชาที่ล่าสุดนั้นฮุนเซนครับก็ได้เดินทางไปเยือนเวียดนามทันทีเพื่อฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีของชาติเวียดนามเองแต่ว่าไม่ทันทีไรครับเดินทางไปเวียดนามเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าสื่อของเขมรออกมาตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่ทันทีครับหลังจากที่เห็นเวียดนามนั้นเปิดตัวขีปนาวุธชนิดใหม่ที่รู้จักกันในชื่อ P สามสิบห้า ซึ่งก็มีรูปลักษณ์เนี่ยคล้ายกับหัวรบนิวเคลียร์ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนและก็ความวิตกกังวลอย่างหนักให้กับกัมพูชาทันทีนะครับโดยสื่อ Khmer Times ของกัมพูชาเนี่ยต่างรายงานตรงกันว่าตอนนี้กัมพูชามองอาวุธชนิดนี้เนี่ยเป็นภัยคุกคามโดยตรงเนื่องจากมีพิสัยยิงไกล สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรสามารถยิงจากโฮจิมินห์เนี่ยไปถึงเมืองคีรีที่อยู่ลึกเข้ามาในกัมพูชาได้อย่างง่ายดายนี่เป็นสื่อของเขมรที่ตีโพยตีพายนะครับที่เวียดนามเขาบรรจุขีปนาวุธตัวใหม่แม้ว่าจะเป็นขีปนาวุธที่ออกแบบมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นแต่เวียดนามนั้นได้จัดซื้อมาในราคาต่ำแล้วนำไปอัปเกรดใหม่โดยบริษัทเวทเทลซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีและกลาโหมรายใหญ่ของเวียดนามเองการปรับปรุงครั้งนี้ทำให้อาวุธที่เคยถูกมองว่าล้าสมัยกลายเป็นขีปนาวุธที่ทันสมัยทันทีเลยและก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นขณะนี้ประจำการอยู่กองพลขีปนาวุธที่ หกเจ็ดเก้า ของกองทัพเรือเวียดนามโดยมีภารกิจหลักก็คือป้องกันชายแดนฝั่งทะเลแต่ด้วยพิสัยไกลที่ครอบคลุมประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบเนี่ยอาวุธนี้จึงถูกมองว่าเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สร้างแรงกดดันทางการเมืองโดยตรงแล้วสื่อของเขมรยังไม่พอแค่นี้ครับโจมตีเวียดนามเยอะมากก็บอกว่าประชาชนและก็นักวิเคราะห์ในเขมรเองเนี่ยต่างแสดงความวิตกกังวลพร้อมกับเรียกร้องให้ฮุนเซนรีบเจรจากับฮานอยเพื่อทำข้อตกลงว่าอาวุธนี้จะถูกนำมาใช้เฉพาะในความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้เท่านั้นและก็จะไม่ถูกนำมาใช้กับกัมพูชาในอนาคตเพราะช่วงที่อาเซียนหลายประเทศกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาชายแดนเนี่ยการที่เวียดนามยังเดินหน้าเสริมเขี้ยวเล็บอย่างต่อเนื่องทำให้กัมพูชานั้นรู้สึกถูกคุกคามอย่างไม่มองข้ามได้นี่แหละครับอันนี้คือสิ่งที่เขมรกังวลตอนนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเวียดนามเขาก็อยากจะซัดเขมรเต็มทีประกอบกับไทยเราก็โอ้โหดุดันมากกว่าเยอะมากแล้วรัฐอันธพาลอย่างเขมรจะทำอะไรได้นะครับหันไปทางขวาเนี่ยก็เป็นฝั่งเวียดนาม หันไปทางซ้ายก็เป็นฝั่งไทยเราหันไปข้างหลังครับก็เป็นฝั่งของประเทศจีนโอ้โหมันเป็นการตีวงล้อมที่ยอดเยี่ยมมากก็พร้อมที่จะจัดหนักจัดเต็มฮุนเซนและก็เขมรเป็นอย่างดีเนื่องจากอันธพาลไปทั่วหาเรื่องก่อเรื่องไปทั่วเวียดนามก็โดนลาวก็โดนไทยเราก็ยังโดนซึ่งก็อย่างที่สื่อของเขมรบอกเลยครับคือถ้าเกิดเวียดนามเสริมเขี้ยวเล็บแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าชายแดนโดยตรงที่จะโดนก่อนเพื่อนเนี่ยเป็นเขมรอย่างแน่นอนนะครับก็เป็นการสร้างสมดุลเชิงอำนาจในทะเลจีนใต้และก็ส่งสัญญาณกดดันถึงเขมรว่าเฮ้ยคุณอย่ามาแหยมนะคุณอย่ามามากเรื่องมากราวเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนถึงแม้ว่าอาวุธจะเก่าเนี่ยแต่เป็นการอัปเกรดใหม่ที่กัมพูชาดิ้นไม่หลุดแน่นอนถ้าเกิดว่าเวียดนามจะเล็งมาที่ใจกลางของพนมเปญได้ทุกเมื่อก็เรื่องนี้เนี่ยต้องรออัปเดตติดตามกันนะครับเขมรถึงกับส่งการเจรจาไปเลยว่าเฮ้ยให้คุณใช้แต่กับทะเลฝั่งของคุณเท่านั้นนะแต่ว่าห้ามมาใช้กับฉันนะ <laughs> เนี่ยครับคือถ้าเกิดห้ามแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเครื่องยืนยันนะว่าเขมรไม่ปกตินะครับอยากจะโจมตีระหว่างชายแดนเนี่ยไปทั่วเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงฝากฝั่งเวียดนามกันบ้างนะครับที่ได้ออกมาถล่มยับแตกหักฮุนเซนกันเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เกริ่นไปแล้วว่ามีคอมเมนต์ออกมาเยอะมากแล้วหลายคอมเมนต์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฮุนเซนไม่น่าคบเขมรไม่น่าคบแล้วไม่น่าเชิญมาเลยกับการฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีของประเทศเราอันนี้เป็นคอมเมนต์บางส่วนของเวียดนามนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์เดี๋ยวเราไปฟังโพสต์โพสต์นี้ก่อนของเวียดนามเองนะครับก็ได้ออกมาเขียนแบบชัดเจนแจ่มแจ้งเขาบอกว่าทำไมฮุนเซนนั้นเลือกที่จะมาเวียดนามแทนที่จะไปจีนซึ่งคิดว่ามันแปลกมากนะครับตั้งแต่วันที่กัมพูชานั้นโดนไทยจัดหนักจนเสียปราสาทพันปีแถมยังเสียพื้นที่ไปอีกหลายสิบตารางกิโลเมตรคิดว่าจีนเนี่ยจะเข้ามาช่วยที่ไหนได้จีนก็ปล่อยเลยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นตอนนี้กลับเห็นกัมพูชาเนี่ยแสดงความสนิทสนมกับเวียดนามมากขึ้นทั้งที่ช่วงนี้จีนเองก็จัดพิธีใหญ่เหมือนกันแต่ฮุนเซนกลับไม่ไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมากลับหันหน้ามาเวียดนามแทนไม่รู้ว่าคิดยังไงกันแต่สำหรับตัวเขาเองเนี่ยมองว่าตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนั้นเวียดนามช่วยฮุนเซนมาโดยตลอดแต่พอถึงเวลาที่เวียดนามต้องการความช่วยเหลือกัมพูชากลับหันหลังวิ่งไปหาจีนทันทีแล้วพอครั้งนี้โดนไทยกดจีนไม่ช่วยก็เลยหันกลับมาที่เวียดนามแต่ชาวเวียดนามทุกคนเนี่ยก็ตื่นแล้วนะไม่โกรธที่กัมพูชานั้นมีสิทธิ์เลือกพันธมิตรแต่เวียดนามเองก็มีสิทธิ์เลือกที่จะเชื่อใจใครก็ได้อันนี้เป็นสื่อของเวียดนามนะครับที่ออกมาพูดถึงฮุนเซนว่าตีสองหน้าช่อฉนไปเรื่อยแล้วข่าวที่เราสามารถยึดปราสาทได้หลายต่อหลายปราสาทเนี่ยมันกลายเป็นว่าโด่งดังไปถึงเวียดนามแต่ชาวเขมรยังไม่รู้เลยเวียดนามถึงกระบอกเลยครับคือยึดได้หลายสิบตารางกิโลเมตรนะที่เราตอบโต้เขมรครั้งนี้ก็ถือว่าสมสัดส่วนกันเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันบ้างดีกว่าครับเรียกว่าหลายต่อหลายคอมเมนต์พูดเป็นเสียงเดียวกันและก็ทำนองเดียวกันชัดเจนเป๊ะๆมาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าถ้าเวียดนามไม่เข้ามายื่นมือช่วยเหลือฮุนเซนก็คงไม่มีวันนี้แน่นอนไม่มีทางที่จะได้ยืนอยู่ตำแหน่งสูงขนาดนี้ด้วยตัวเองหรอกเมนต่อมาก็บอกว่าพวกกัมพูชานิสัยเหมือนเดิมเลยอยู่กับมันมาตั้ง ยี่สิบเก้า วันเต็มแต่พอมีเพียงแค่วันเดียวที่ไม่ถูกใจมันก็หักหลังได้ทันทีไม่ลังเลเลยจริงๆที่จะพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่าคนพวกนี้กลางวันกับกลางคืนเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ตลอดซึ่งไว้ใจไม่ได้จริงๆโอ้โหคอมเมนต์นี้ มันชัดเจนมากๆนะครับไทยเราก็เป็นแบบนี้แหละก็บอกว่าเขมรคบได้ไม่แค่ช่วงเที่ยงนะแต่ว่าหลังเที่ยงไปมันคบไม่ได้เลยไม่น่าเชื่อนะครับว่าเวียดนามก็เห็นแบบนี้ด้วยซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าทันทีที่มันเริ่มแข็งแรงขึ้นมานิดเดียวพอมีกำลังหรือว่าได้เปรียบกว่านิดหน่อยเนี่ยมันก็หันมากัดเรากดเราและก็โจมตีเราในทันทีนี่แหละคือสันดานและก็นิสัยที่แท้จริงของพวกเขมรคนนี้เนี่ยตีสองหน้าชัดเจนเลยต้องคอยระวังให้มากๆเพราะกลับกรอกเก่งจริงๆไม่เคยไว้ใจเลยพฤติกรรมแบบนี้ก็เหมือนกินข้าวเสร็จแล้วก็เตะถ้วยทิ้งกัดมือผู้มีพระคุณเป็นพวกนักการเมืองจอมปลอมที่มีแต่เปลือกภายนอกโอ้โหจัดหนักฮุนเซนมากนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าไปเวียดนามคราวนี้เราต้องตรวจสอบดีๆนะว่าเขามีอุปกรณ์บันทึกเสียงหรือไม่ตรวจสอบเครื่องบันทึกเสียงให้ละเอียดเพราะไม่แน่เขาอาจจะลอบอัดเสียงไว้เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ทางอื่นก็ได้เวียดนามก็ป้องกันเหมือนกันนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเวียดนามคือจุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยที่สุดน่าเชื่อถือที่สุดและก็มีเกียรติภูมิสูงที่สุดเป็นประเทศที่ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์และก็จริงใจไม่เหมือนบางประเทศที่ชอบใช้วิธีสกปรกต่ำช้าถึงขั้นทำลายเกียรติของผู้หญิงคนหนึ่งด้วยวิธีการที่ไร้ความเป็นลูกผู้ชายและก็ไม่ตรงไปตรงมาเลยอันนี้พูดถึงฮุนเซนนะครับที่มีการอัดเสียงนายกอุ๊งอิ๊งของไทยเราก่อนหน้านี้และก็ต้องหลุดจากตำแหน่งนายกกันไปเลยเวียดนามก็รู้ครับและก็ประนามเป็นที่เรียบร้อยต่อที่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าคราวนี้ฮุนเซนเดินทางมาเวียดนามเนี่ยทุกคนต้องระวังเป็นพิเศษนะดูแลไฟดูแลฟืนให้ดีๆและก็อย่าลืมตรวจสอบว่าเขาไม่ได้แอบพกเครื่องบันทึกเสียงใดๆติดตัวเข้ามาในประเทศของเราโอ้โหเครื่องบันทึกเสียงกลายเป็นวลีเด็ดของฮุนเซนไปแล้วนะครับต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยคุณไม่ต้องพกเครื่องบันทึกเสียงมาหรอกนะเพราะเวียดนามเราเชิญทั้งเพื่อนบ้านและก็สื่อมวลชนระดับนานาชาติมาร่วมงานทุกอย่างโปร่งใสสื่อทั้งหมดนี้แหละจะเป็นหลักฐานแทนเครื่องบันทึกเสียงของคุณเองเมนต่อมาเขาบอกว่าฮุนเซนเนี่ยเสียศักดิ์ศรีไปมากแล้วตอนนี้ไม่มีใครอยากที่จะคบหาหรือว่าอยากร่วมงานด้วยเลยมันน่าละอายจริงๆคนประเภทนี้คนประเภทอย่างนี้เนี่ยแค่เชิญมาก็ทำให้บ้านเมืองสกปรกเป็นของเสียเป็นขยะที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมไปในทันทีเมนต่อมาครับเขาบอกว่าต้องตรวจร่างกายอย่างละเอียดก่อนที่จะอนุญาตเข้าประเทศตรวจทุกซอกทุกมุมก่อนพูดคุยเพื่อป้องกันไม่ให้มันแอบพกเครื่องบันทึกเสียงมาอีกโอ้โหแต่ละคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งครับก็บอกว่าเวียดนามควรระวังให้มากคนกัมพูชาเนี่ยไม่สามารถไว้ใจได้เลยไม่สามารถเป็นมิตรแท้ได้อย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเวียดนามเนี่ยเราได้เตรียมจอ สี่ เค และก็กล้องคุณภาพสูงเอาไว้ต้อนรับเพื่อนบ้านคนนี้แล้วรับรองไม่มีอะไรเล็ดลอดสายตาไปได้อย่างแน่นอนถูกจับตาเป็นพิเศษแล้วครับฮุนเซนต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าฮุนเซนประกบจีนอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ายอมทำลายข้อตกลงในทะเลจีนใต้และถึงแม้จะขออะไรจากจีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้อยู่ดีเพราะจีนไม่ได้เห็นค่าของฮุนเซนจริงๆอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าชาวเวียดนามของเราไม่ได้ต้อนรับเลยนะไม่ได้รู้สึกยินดีด้วยซ้ำกับการมาเยือนของฮุนเซนครั้งนี้เมนต่อมาครับเขาบอกว่ามือหนึ่งเนี่ยอาจจะโบกมือเหมือนเพื่อนนะแต่ว่าอีกมือหนึ่งเขาอาจจะแอบเอาเครื่องบันทึกเสียงอัดไว้อยู่ก็ได้นิสัยตีสองหน้าแท้ๆเลยกับผู้นำชาวเขมรคนนี้ต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าในฐานะที่ผมเป็นพลเมืองเวียดนามผมขอบอกตรงๆว่าผมไม่ต้อนรับและก็ไม่อยากเห็นหน้าคนแบบนี้เลยแม้แต่น้อยเขาปล่อยให้ประชาชนของเขาเนี่ยประท้วงออกมาแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเลยเรียกร้องดินแดนเถื่อนๆ ถึงขั้นเผาธงชาติเวียดนาม คนแบบนี้มันคือพวกทรยศ และก็ไม่ควรนับว่าเป็นพันธมิตรเลยด้วยซ้ำเม้นต่อมาครับเขาบอกว่าต้องระวังให้มากคนประเภทนี้มีครบทุกอย่างทั้งเจ้าเล่ห์ลวงโลกเนรคุณและก็ไร้น้ำใจ คนเขมรแบบนี้คือสิ่งที่เรามักเรียกกันว่าฮุนเซนโอ้โหแต่ละคอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มมากนะครับไม่คิดว่าเวียดนามเองจะเดือดใส่ฮุนเซนขนาดนี้มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับซึ่งเป็นเหตุผลเดียวกันกับไทยเราเขาบอกว่าแม้ว่าผมจะเกลียดฮุนเซนถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นตัวร้ายเนี่ยแต่ก็ยอมรับตามตรงว่าผมอยากให้พ่อลูกตระกูลนี้ครองอำนาจในกัมพูชาต่อไปเพราะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามของเขาชนะเลือกตั้งแล้วขึ้นมาปกครองแทนเวียดนามเราคงไม่อาจอยู่อย่างสงบสุขได้แน่ๆเดี๋ยวก็มีการปั่นปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนเอาเรื่องเก่าเนี่ยหยิบขึ้นมาอ้างใหม่ปีแล้วปีเล่าแล้วก็ปลุกระดมประชาชนให้เกลียดชังชาวเวียดนามอีกดังนั้นบางทีเราก็ต้องทำเป็นเหมือนเพื่อนลูบหลังบีบไหล่ทำให้มันพอใจเพื่อให้บ้านเรานั้นอยู่รอดอย่างสงบสุขโอ้โหเวียดนามผมคิดว่าถ้ายังเอาตระกูลฮุนเซนอยู่เนี่ยเวียดนามเสี่ยงที่สุดนะครับถ้าเกิดเอาตระกูลอื่นเขาถ้าเกิดเอาฝ่ายค้านหรือว่าเปลี่ยนผู้นำเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้ได้ขนาดเวียดนามยังไม่อยากยุ่งเลยครับมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าคนคนนี้เนี่ยก็ถูกคอมมิวนิสต์ฝึกมาโดยตรงแถมยังเลวร้ายที่สุดทั้งโกหกหลอกลวงก้าวร้าวและก็หยาบคายเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเรื่องความชั่วร้ายเลยทีเดียวอีกเม้นหนึ่งครับก็บอกว่าสิ่งเดียวที่ผมอยากเห็นจากฮุนเซนก็คือเขาควรเอาเงินมากๆเนี่ยติดตัวมาที่เวียดนามแต่ในเรื่องของความเป็นนักการเมืองที่จอมปลอมเสแสร้งนั้นทุกคนก็รู้กันทั้งโลกอยู่แล้วว่าเขาเป็นเพียงสุภาพบุรุษจอมปลอมเท่านั้นเองเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งซึ่งยังมีอีกเยอะมากๆที่ที่ผมยังไม่ได้นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างที่บอกไปครับเวียดนามกับไทยเนี่ยชะตากรรมเดียวกันเลยนะหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหฉันเข้าใจไทยแล้วครับที่จัดหนักกับฮุนเซนขนาดนี้กับกองทัพเขมรขนาดนี้เพราะหน้าไหว้หลังหลอกแบบนี้นี่เองคือมันมีคอมเมนต์หนึ่งแหละที่ผมชอบก็คือคบได้เพียงแค่ช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายมาคือคบไม่ได้เลยอยู่ด้วยกันมายี่สิบเก้าวันเต็มๆนะไม่มีผิดใจอะไรกันแต่ว่าผิดใจกันนิดเดียวเนี่ยโอ้โหมันเลิกคบมันคบไม่ได้เลยนี่แหละครับคือนิสัยของเขมรที่แท้จริงเพื่อนบ้านเนี่ยเขารู้กันเป็นอย่างดีว่าเป็นแบบไหนไม่ใช่ไทยเราประเทศเดียวก็อุ่นใจได้นะครับเหลือเพียงแค่อย่างเดียวคือรุมสกรรมแบบฮุนเซนเอาให้ยับกันเลยสามชาติทั้งไทยลาวเวียดนามและผมเองก็เชื่อเหลือเกินครับว่าเวียดนามนั้นยินดีปรีดากับไทยเราจริงๆไม่งั้นหลังจากการปะทะกันเสร็จสิ้นเนี่ยเวียดนามมาเยือนไทยเราสามรอบนะทั้งเอกอัครราชทูตกระทรวงการต่างประเทศหรือแม้แต่ผู้บัญชาการทหารของเวียดนามเองก็มากระชับความสัมพันธ์กับไทยเราด้วยหลังจากที่มีการปะทะกับเขมรไปนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องการันตีได้เลยครับว่าเรายังเป็นมิตรกับเวียดนามแต่ว่าเขมรไม่เป็นมิตรกับใครเลยจะสังเกตได้ชัดนะครับว่าไม่มีทูตไม่มีการกระชับความสัมพันธ์แต่อย่างใดกับกัมพูชาเลยหลังจากมีการปะทะกันไปแล้วก็ไม่มีชาติไหนเลยนะที่เข้ามาแบบเป็นส่วนตัวนอกจากมาเลเซีย มาเลเซียเนี่ยจริงๆ ส่วนชาติอื่นอินโดเอยอะไรเอยก็ไม่ได้มีนะครับ เรียกว่าเป็นแกะดำของอาเซียนเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่อง ว่าฮุนเซนจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไทยเราอีก แต่เอาอะไรมาก็ได้ครับ เราพร้อมตอบโต้ พร้อมที่จะสวนแบบจัดหนักจัดเต็ม ก็รออัปเดตความคืบหน้ากันได้นะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย